สวัสดีครับ <coughs> อะแฮมอะแฮม ไปใส่นอผู้สาวอะแฮมอะแฮมชื่ออะไรเลยจ้าเธอสวัสดีอ่ะนะครับวันนี้นะฮะ เราก็เหมือนเดิมนะครับพระย่อยเอ่อพระย่อยพุทธคุณนะฮะหลักล้านนะครับผม ก็วันนี้ก็ มีเหรียญนะฮะเหรียญระฆัง ถ้าทรงอย่างเงี้ยเขาเรียกเหรียญระฆังนะฮะก็สร้างกันอยู่หลายเกจิคณาจารย์ที่เป็นรูประฆังคว่ำแบบนี้เหรียญกระดิ่งเหรียญระฆังถ้าถ้าเล็กกว่านี้ก็เรียกกระดิ่งเออถ้าเป็นลักษณะใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้ก็เรียกระฆัง <laughs> ก็แล้วแต่จะเรียก นะแต่ส่วนมากวงการเนี่ยชัดไหมเนี่ย เออ วงการเขาจะเรียกว่า อ่าเหรียญ อ่าลมแรงหน่อยนะฮะเหรียญระฆังนะครับผม ก็สร้างกันอยู่หลายเกจิคณาจารย์นะครับดังๆก็หลวงหลวง พ่อพรหมวัดช่องแคนะฮะแล้วก็เหรียญ ระฆังของหลวงพ่อเกษมเขมโกเอออย่างเงี้ยจะเราจะคุ้นๆหน่อยเพราะว่าคนเขานิยมกันก็มีเกจิคณาจารย์อื่นสร้างเยอะอยู่เหมือนกันแต่ถ้าแบบ คุ้นกันที่ว่านิยมก็หลวงพ่อเกษมเขมโก แล้วก็หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะฮะ อ่ะอันนี้ไม่ใช่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะอันนี้เป็นหลวงพ่อแนม อ่ะหลวงพ่อแนมวัดเขาหน่อนะครับหลวงพ่อแนมวัดเขาหน่อ อำเภอบรรพตวิสัยนะครับจังหวัดนครสวรรค์ นะครับเป็นเกจิของชาวนครสวรรค์นะครับแต่ว่า <laughs> อ่า ดูประวัติเนี่ย นะฮะดูประวัติเนี่ยนะฮะ ท่านไม่ได้ที่แรกนึกว่าเป็นน่าจะสืบสายพุทธคมมาจากหลวงพ่อเดิมใช่ไหมมาจากหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อพรหมนะครับเพราะว่ารูปแบบการสร้างนี่ก็เหมือน อ่าของหลวงอ่าหลวงพ่อพรหมอ่าวัดช่องแคนะฮะเออเออนึกว่าเป็นศิษย์หลวงพ่อเดิมศิษย์หลวงพ่อพรหมแต่ว่าไปอ่านดูประวัติไม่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 ใช่นะฮะเออ แต่อาจจะมีการเกี่ยวข้องกันแหละถ้าอยู่ในพื้นที่เนาะเขาอาจจะลึกแต่ว่าไปดูที่ประวัติที่เขาลงไว้เนี่ยไม่ใช่นะฮะก็ก็ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกเขาไม่ได้ลงไว้ นะฮะอยู่ในอ่านอยู่ในข้อมูลเขาบอกเป็นศิษย์ สืบพุทธคมมาหลายรูปเหมือนกันแล้วก็เป็นเกจิทางภาคกลางแล้วก็ราชบุรีนั่นแหละนะแต่ว่าที่เราจะรู้จักคุ้นกันก็ พระครูวิบูลย์วชิรธรรมหรือหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรานะครับท่านก็ ศึกษาธรรมะแล้วก็พุทธาคมนะครับแล้วก็พุทธาคมเนี่ยจากหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทราที่เรารู้จักกันนะครับหลวงพ่อสว่างก็เก่งเขาบอกเป็นเกจิที่เก่งของกำแพงเพชรใช่ไหม เป็นเกจิที่เก่งเวลา ปลุกเสกพระเครื่อง หรือ เข้าสมาธิปลุกเสกพระเครื่องอะไรเงี้ยเขาบอกตัวท่านเนี่ยลอยขึ้นมาจากอาสนะ จากอาสนะหรือที่นั่งเนี่ยหรืออาสนะเนี่ยนะฮะลอยขึ้นมาแบบประมาณศอกหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะฮะการเสก วัตถุมงคลหลายๆอย่างแบบ โอ้โหวัตถุมงคลลอย ชนแบบเพดานโบสถ์อะไรประมาณนั้นเลยก็ว่าก็แบบว่าสุดสุดสุดเหมือนกันนะครับเออสุดเหมือนกันของอ่าหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรานะครับ นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเขาเรียกนะอ่าศิษย์เออ <laughs> เป็นศิษย์หลวงพ่อสว่างเขาก็ว่ากันอย่างนั้น นะฮะแล้วก็ อ่า อ่าท่านก็เขาเรียกนะแต่ว่าท่านก็ไม่ได้ว่าเป็นออกแนวแนวบูนะครับเออวัตถุมงคลของหลวงพ่อแนมวัดเขาหน่อเขาบอกก็ไม่ได้บูนะครับเขาบอกเขาบอกเป็นเทพเจ้าแห่ง เทพเจ้าแห่ง เมตตาเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับวัตถุมงคลของของท่านหลายๆอย่างเนี่ยมักจะมี อ่าเหรียญนี้เป็นเหรียญครบรอบเจ็ดสิบสองปีนะครับเออมักจะมีคำว่าเกี่ยวกับโชคลาภติดอยู่นะฮะนี่เดี๋ยวลงกล้องก่อน นี่เห็นไหมฮะ อ่าตรงนี้เขียนว่ายุทธการแล้วก็กงจักรน่าจะเกี่ยวกับน่าจะมีความบู๊อยู่หรอกนะครับเพราะว่าเดี๋ยว เอ๊ะทำไมมันไม่ชัดเนี่ย กล้องเนี่ย อ่ะเนี่ยยุทธการแล้วก็กงจักรเนี่ยน่าจะเกี่ยวกับอ่าเขาเรียกนะความบู๊อยู่หรอกเกี่ยวกับทหาร เออเกี่ยวกับการแบบว่า อ่าบูบูหน่อยเออนี่นะฮะ แต่ว่าวัตถุมงคลเนี่ยก็จะมีคำว่ารวย เงินล้านเออจะมีคำว่าโชคลาภเงินแสนเงินล้านเกี่ยวกับโชคลาภอะไรเงี้ยก็จะมีอยู่ในวัตถุมงคลของท่านเนี่ยนะฮะ หลายๆรุ่นอยู่นะฮะหลายๆรุ่นก็จะมี อ่า จะมีแบบนี้อยู่นะครับผมแต่ว่าอันนี้จะมีพิเศษเข้ามาก็คือเป็นคำว่ายุทธการแล้วก็เป็นรูปกงจักรก็คือเป็นสัญลักษณ์ของทหารเขานั่นแหละ นะฮะก็น่าจะน่าจะประจุพลังในเรื่องของ ออกไปทางคุ้มครองด้วยแหละนะฮะออกไปทางมหาอุดคงกระพันอะไรประมาณนั้นด้วยแหละนะฮะเพราะว่า อ่ามีเขาเรียกมีมีเขาเรียกว่ายุทธการด้วยนะครับน่าจะน่าจะใช้ในในเรื่องของออกไปทางคุ้มครองได้ด้วยแหละนะครับผมแต่ว่าท่านก็จะไม่ทิ้งคำว่า อ่าโชคลาภนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะด้านล่างก็จะเขียนว่ารวยเงินล้านนะครับ คนที่ อ่าในพื้นที่ คนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยหรือมีวัตถุมงคลของท่านเนี่ย นะฮะเขาบอกมีประสบการณ์ดีมากในเรื่องของ โชคลาภนะครับเมตตาค้าขายก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอีกองค์หนึ่งแหละที่ อ่า เขาเรียกอะไรอ่าที่ อ่าพระเครื่องเนี่ยนะฮะมีพุทธคุณในด้านของโชคลาภนะครับเจรจาค้าขาย นะเจรจาค้าขายเจรจา อ่า ก็เรียกอะไรเมตตาค้าขายเจรจาเออโชคลาภอะไรประมาณนี้ค้าขายใครค้าขายฝืดเคือง นะฮะก็เขาบอกก็คล่องตัวดีว่างั้นประสบการณ์มีนะครับอืมประสบการณ์เขาบอกก็ชอบบางคนก็เก็บวัตถุมงคลท่านเยอะเลย นะครับผมใครที่ชื่นชอบในเรื่องของเมตตามหานิยมเนาะอันนี้ก็เป็นอีกเกจิหนึ่งนะครับที่ มีนะฮะที่มีเขาเรียกอะไรมีประสบการณ์นะครับพระเครื่องเนี่ยมีประสบการณ์เล่าขานกัน หลายๆเขาเรียกหลายๆบทความที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะฮะก็ออกไปทางแนวแนวเมตตามหานิยม นะครับเมตตาค้าขายนี่แหละนะครับวัตถุมงคลนี่ทุกรุ่นนะครับจะมีคำว่าเกี่ยวกับโชคลาภอยู่ด้วยนะครับอย่างเหรียญเนี้ยนะฮะก็จะมีคำว่ารวยเงินล้านนะครับรวยเงินล้าน นะครับเออ นะครับตัวเหรียญก็เป็นเหรียญระฆังนี่แหละลูกท่านก็เต็มตัวนะครับนี่ ปั๊บอย่างนี้เห็นไหมฮะนี่ เอ่อ ไม่น่าจะมีเก๊หรอกเพราะว่าราคาก็ไม่ได้ ราคาก็ ราคาก็ไม่ได้แพงนะฮะนี่ ราคาไม่ได้แพงอ่าดูพระนะไม่ต้องดูเล็บ <laughs> ยังไม่ได้ตัดเล็บไปเป็นจับกังอยู่ไปเป็นกรรมกรอยู่นะฮะเออยังไม่ค่อยมีเวลา อ่าทำคลิป ที่อะไรแบบนั้นหน่อยนี่เห็นไหมด้านบน อ่าแล้วก็ด้านล่างก็จะเขียนว่า หลวงพ่อแนมนี่หลวงพ่อแนมวัดเขานอปั๊บ อ่าแล้วก็ด้านหลังจะต่อโค้ดระฆังไว้ตรงนี้นี่ระฆังแล้วก็มียันนะด้วยนี่เห็นไหมฮะเขาเรียกว่าโค้ดระฆังยันนะเออ นี่ยันนะเบสิกของ วัตถุมงคลหลายๆเกจิคณาจารย์น่าจะมียันนะเขาบอกยันนะเป็นยันตัวเปิดเออนะนู่นนะนี่อะไรนะโมพุทธยะนะมะพะทะอะไรอย่างเงี้ยเออเขาบอกจะส่วนมากยันนะจะเป็น อ่ายันตัวเปิดนะฮะนี่ลมแรงหน่อยนะฮะนี่เห็นไหมครบรอบเจ็ดสิบสองปีนะครับยุทธการเห็นนะเออไม่ใช่ยุทธเออเห็นไหมฮะเกี่ยวกับ นั่นด้วยแล้วก็เป็นรูปภูเขา อ่าหรือเขาหน่อนั่นแหละ นะครับเขาหน่อ นะครับที่มีลิงพญาวานอนอยู่เขาหน่อที่ออกข่าวกันนั่นแหละนะฮะแต่ว่าตามข้อมูลสมัยก่อนสมัยท่านยังทรงสังขารอยู่นะฮะท่านละสังขารนะครับอืมท่านละสังขาร นะครับอ่าปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามประมาณราวๆเดือนเอ่อตุลาคมปีสองห้าสี่สาม นะครับเออ แล้วก็เขาบอกว่าในช่วงที่ท่านยังทรงสังขารอยู่เนี่ยนะฮะท่านก็ เขาเรียกอะไร อ่าตีระฆัง <laughs> ตามตามเขาลงไว้นะเออตามขอเขาเล่ามาว่าเนาะเออผมไม่ใช่คนในพื้นที่นะเออตีระฆังแบบเรียกฝูงลิงเลี้ยงลิงเออบนเขาหน่อนั่นแหละ นะฮะเออเลี้ยงลิงแล้วก็ตีระฆังแล้วก็มีพญาวานอนที่เห็นลิงตัวใหญ่ๆนั่นแหละนะฮะแล้วก็มานะท่านก็เลี้ยงอะไรอย่างนี้นั่นแหละนะครับมีเมตตานะฮะเออลิงก็แบบเออ สามารถที่จะแบบว่าเรียกลิงหรืออ่าลิงเชื่อฟังท่านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะลิงเชื่อฟังท่าน ลิงเขาหน่อนั่นน่ะนะฮะก็มีข้อมูลว่าอย่างนั้นนะครับผมอ่ะนะครับส่วนราคานี่เหรียญรุ่นนี้นะฮะไปดูในข้อมูลก็ไม่ได้แพงนะครับหลักร้อยนะครับร้อยสองร้อยสามร้อย นะครับก็เอายืนแบบกลางๆเหรียญสวยๆกิ๊กๆนะฮะก็ห้าร้อย น่าจะห้าร้อยบวกลบไม่รู้ว่าบวกกันเท่าไหร่ไม่รู้ว่าลบกันเท่าไหร่ก็ลองไปเจรจากันเอาเองน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ นะฮะแต่ถ้าต้องออกนอกพื้นที่เนี่ยคนไม่รู้จักกันนะฮะคนไม่รู้จักกันอ่าไม่รู้จักอ่าเขาเรียกอะไรนะไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามท่านราคาก็ไม่แทบจะ ไม่มีก็ถือว่ายังไม่ได้ขึ้นเป็นทำเนียบพระหลักหรือ อ่าพระที่วัตถุมงคลที่คนแบบ ทั่วไปจะอ่าอาจจะนิยมกันนะครับเวลาออกนอกพื้นที่มาปุ๊บราคาก็แทบจะไม่มีนะครับผมอย่างองค์เนี้ยนะฮะก็ เขี่ยกอง <laughs> เหมือนเดิมนะฮะเขี่ยกองนะฮะเจอมาอยู่ในกองยี่สิบบาทนะฮะแต่ก็ไม่เก๊นะฮะเพราะว่าเหรียญไม่น่าจะมีเก๊หรอกเพราะว่า ไม่มีราคาราคาไม่ไม่ได้สูงนะครับราคาไม่ได้สูงก็ไม่น่าจะทำเก๊หรอกมั้งขนาดของแท้ขายยากเลย เออแล้วจะทำเก๊มาขายให้ใครเนี่ยนะฮะนี่ นะฮะ อ่ะ น่ะเห็นไหมฮะแท้อยู่หรอกนะฮะนี่ ปั๊บอ่าอย่างนี้ ปั๊บนี่ดูชัดๆเลยนี่เห็นไหมฮะหน้าตา ผิวเหรียญนะฮะนี่ บล็อก ปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมฮะนี่ ฮะ ปั๊บนี่เห็นไหม เออนะฮะ ก็ อ่า อ่าไม่มีเก๊นะฮะหรือมีเก๊หรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าเหรียญนี้ไม่ได้เก๊นะฮะเป็นเดิมๆนี่แหละนะครับเหรียญเดิมๆนะครับก็ดูง่ายอยู่นะฮะคงไม่ได้ต้องชี้ตำหนิอะไรเพราะว่าไม่ได้ใช่ไม่ใช่ภาพแบบหลักยอดนิยมที่คนจะทำเก๊แล้วก็มาแยกบล็อกแยกเบิก อ่าดูตำหนินู่นตำหนินี่นะฮะเอาเป็นว่าใครที่อ่าชอบในเรื่องของอ่าเมตตามหานิยมนะครับค้าขายเพราะว่าท่านได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภแห่งเมืองนครสวรรค์อีกรูปหนึ่งนะแห่งจังหวัดนครสวรรค์อีกรูปหนึ่งนะครับผมประสบการณ์ก็ออกไปทางแนวแนว โชคลาภนั่นแหละ นะครับพุทธคุณนะครับผมก็ออกไปทาง อำนวยโชคลาภเออก็แล้วกันเนาะนะครับใครที่มองหาวัตถุมงคลประเภทนี้ก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ เช่าหากันนะครับก็ราคาหลักสิบหลักร้อยเผลอๆเจอหลักสิบแบบผมนี่แหละนะฮะยืนกลางๆก็ร้อยสองร้อยซื้อง่ายขายคล่องเอาเป็นว่ามีพุทธคุณคุ้มตัวอย่างแน่นอนนะครับผมเป็นพระที่ดีพระปฏิบัติดีพระปฏิบัติชอบอีกรูปหนึ่งเนาะนะครับผม ก็เอาโอเคนะครับก็ สำหรับรายการไร้สาระเราดูชมพระเก่าพระใหม่สลับกันไปนะครับวันนี้ก็ชมเขาเรียกอะไรเป็นพระ ก็เป็นพระใหม่นั่นแหละนะฮะผมนะครับก็อีกรูปหนึ่งเนาะนะครับของจังหวัดนครสวรรค์เจอกันคลิปหน้านะครับผมโอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับผม